สวัสดีค่ะ รอบค่ำจาก CuestHouse ค่ะ เช็คอินนะคะ คนแรกเหมือนเดิมค่ะ <laughs> เบนนี่ ปาทู เบลล่า แล้วก็บลูเอฟนะคะ บรรยากาศกำลังชิลเลยค่ะ หายไปไหน อากาศดีนะคะ แต่ฝนยังไม่ตกเลย แต่ว่าไม่อ้าว ดู อ๋อ ยิ้มหวาน สวัสดีค่ะติ่มซำ ใครมา มาหาแล้ว สวัสดีค่ะ มาใต้ขาเหมือนเดิม
7727
นี่เบนนี่นะคะ ตัวแรกเมื่อกี้เบสตา ป้าดูผิดตลอดเวลาสิริช่วยลูกไหมคะ
ไม่ใช่ตัวสีเข้มมันเป็นชื่อเบนนี่ตัวนี้เบสซ่า
สีเข้มเบสตาค่ะ สีอ่อนเบนนี่ค่ะ สิริค่ะ สิริช่วยลูกสิ
อยากดูตัวเล็กก่อนไหม
ตัวเล็กอะคะปลาทูไปอยู่กับติ่มซำแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้
ไม่ใช่
โอ้ นอนกันอยู่ข้างนอก
ปะ หนูไม่ได้อยู่เต็มซ้ำ
อ๋อ ปลาทูอยู่ไหนคะ บลูเวฟ
อยู่นู่นค่ะ
เบนนี่ ติ่มซำ
อยู่ นู่น
ไหนคะ โอ้ ปลาทูยังนอนชิลอยู่ตรงนู้นนะคะ นู่น ค่ะ ขอบคุณค่ะสิริ เบลล่าอยู่ตรงนั้น สวัสดี สวัสดีรอบค่ำนะคะ ทุกตัวสบายดีค่ะ